ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมสำหรับ วันนี้นะนัดกลางสัปดาห์นะครับก็จะมีฟุตบอลนัดตกค้างไทยลีกนะครับหนึ่งคู่นั่นเองนะครับโปลิศ เทโรจะเปิดบ้านเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก่อนที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะบินลัดฟ้าไปกาตาร์เพื่อเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นัดตกค้างนะครับผมที่เขาจะ ให้ สนามของกาตาร์เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเจ้าภาพเนาะแล้วก็ไปรวมตัวแข่งกันที่นั่นนั่นเองนะครับก็บินไปเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีกักตัว สิบสี่ วันตรวจโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้โห ก็สุ่มเสี่ยงเนาะเพราะว่า มันเป็นหลายๆชาติหลายๆทีมจากหลายๆลีกชาติสโมสรในเอเชียเจอกันด้วยเนาะรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะว่า เอ เอฟ ซี Champions League สิงห์เชียงรายจะเป็นอย่างไรเพราะว่า เอ่อ แข่งไปสามนัดรู้สึกว่าจะเก็บได้แต้มเดียวมั้งแพ้ไปสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดเสมอเมลเบิร์นวิกตอรี่ เมลเบิร์นวิกตอรี่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็จะ ทางด้านกาตาร์เขาก็จะเป็นเจ้าภาพในการเขาก็เหมือนจะลองสนามด้วยมั้ง อยากให้ลองสนามไม่รู้นะเป็นสนามที่เขาสร้างสำหรับฟุตบอลโลกด้วยหรือเปล่าหน้าตรงนี้นะเขาอาจจะเอาไว้ test นู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าสนามยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับที่ ประเทศกาตาร์นั่นเองนะครับผมส่วนวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะจะถ่ายทอดสดทาง T-Sport นะ T-Sport เอ่อถ้าเป็นวันธรรมดา T-Sport เพราะว่า ช่วง ฟรีทีวีไม่ได้ถ่ายเพราะเขาจะเขาจะถ่ายมีโปรแกรมศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยที่เขาจะถ่ายกันนะฟรีทีวีเนาะส่วน ผมไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์เอ่อ ซี ยู ซี ยู เจ โอ โอ อ่ะหรือว่าผมชอบเรียกว่า คูจูอ่ะคูจู ดอท คอม อ่ะมันมันจะถ่ายหรือเปล่าผมเคยผมเมื่อวานผมโพสต์เกี่ยวกับลิงก์โพสต์ลิงก์ไว้ให้ดูอยู่ว่าใครอยากไปดู full match ไทยลีกอ่ะก็ไปดูในเว็บไซต์นี้ได้ของสมาคมแหละเออคูจู ดอท คอม อ่ะเออคูจู ดอท คอม นั่นเองนะครับผมซึ่ง ในส่วนของ Eleven Sport เขาจัดทำไว้นะครับผมเป็น partner เดียวกับเซนนั่นแหละนะครับผมเซนเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นแหละเขาก็อัปโหลดเข้าไป stream ผมว่าน่าจะถ่ายอยู่นะเออน่าจะถ่ายหรือว่าไปดูทาง Channel โปลิศ เทโรน่าจะถ่ายนะหรือว่า Channel ของสิงห์เชียงรายไม่แน่ใจว่าถ่ายหรือเปล่านะครับผมอ่ะอันนี้มาวิเคราะห์ก่อนเกมเดาก่อนเกมนะอันนี้ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีวันที่ เอ่อสี่ วันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมวิเคราะห์เดาผลก่อนเกมประมาณเอ่อกี่ชั่วโมงวะเนี่ย สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมประมาณหกชั่วโมงป่ะเอออีกประมาณหกชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะทำการแข่งขันนั่นเองนะครับผมเออก็พอดีเลยหกชั่วโมงข้างหน้าจะทำการแข่งขันอันนี้เดาวิเคราะห์นะครับผมอ่ะผมก็ขึ้นไว้ละนะ ในส่วนของโปลิศ เทโรนะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้านัดล่าสุดนะครับแพ้ไปสามเสมอหนึ่งนะครับสองนัดล่าสุดนี่คือแพ้แพ้แพ้ตลอดเลยนะก็แพ้คาบ้านให้กับเมืองทองหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็โดนสุพรรณบุรีถล่มนะครับไป ห้าศูนย์ นะครับผมว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแผงหลังนะเออหลังจากที่ตาทอนที่ตาวีอะไรเงี้ยก็ย้ายไป ท่าเรือแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นเห็นได้ลงเล่นเนาะสำหรับที่ตาทอนที่ตาวีเล่นเนี่ยกับท่าเรือเนี่ยนะครับโอกาสในการลงเล่นอะไรเงี้ยเสียดายของนะที่ขายไปเออขายด้วยเพื่อขายเอาเงินนะเนาะ <laughs> นะแล้วก็รู้สึกว่าเซนเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยผมได้ข่าวว่าของ ของโปลิศ เทโรมีอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะที่จะกลับมาลงเล่นเนี่ยแล้วฟอร์มมันก็เลยแบบเป็นแบบนั้นนะครับผมฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ส่วนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็ ห้านัดล่าสุดชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุด ก็แพ้กับทีมใหญ่อย่าง บี จี นะเออนะครับผมผมดูแล้วก็เป็นเหมือนทีมใหญ่ทีมหนึ่งแหละที่จะบุกมาเยือนโปลิศ เทโรนะครับผมก็อยู่อันดับสามของตารางคะแนนเนี่ยเออนะครับผมก็อันนี้เจอทีมใหญ่แล้วสูสีแล้วเกือบจะเสมอด้วยซ้ำแล้วก็พลาดท่าเสียทีไปแพ้คาบ้านนะสองนัดแล้วนะแพ้ทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ใช่ไหมแพ้ทีมใหญ่อย่าง บี จี นะครับผมณณยุคปัจจุบันนะครับผมก็ แต่ผมมองว่าภาษีก็ยังดีกว่านะ สิงห์เชียงรายอ่ะดูดีกว่าโปลิศ เทโรนะครับผมอ่ะถึงสถิติ head to head การเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ทีมละหนึ่งนัดนะครับโปลิศ เทโรก็ชนะในบ้านของตัวเองนะครับผมหนึ่งนัดนะครับผมแล้วก็ สิงห์เชียงรายก็ชนะในบ้านหนึ่งนัดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ สามนัดก็หนักไปทางเสมอนะเสมอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะแล้วสองนัดล่าสุดนี้ก็หนักไปทางเสมอที่จริงผมจะให้เสมอกันด้วยซ้ำแต่ด้วยฟอร์มของโปลิศ เทโรอ่ะผมก็มองว่า อาจจะแพ้นะเอออาจจะแพ้สิงห์เชียงรายนะครับผมอืมอันนี้ผมก็เลยเดาผลว่าคู่นี้ แพ้นะครับผมคู่นี้โปลิศ เทโรจะแพ้สิงห์เชียงรายสิงห์เชียงรายจะเก็บสามแต้มได้นะครับผมถ่ายทอดสดทางช่อง T-Sport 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 นะก็คือ T-Sport ต้องไปหาจานหรือว่าอะไรวะ <laughs> ไปดูออนไลน์นะเออไปดูออนไลน์หรือว่าลองไปหา search ดูในช่องเว็บคูจูด้วยคูจู ดอท คอม อ่ะเออคูจูใช่ปะผมโพสในชุมชนอยู่อ่ะเอ่อที่บอกว่า full match อ่ะผมว่าถ้ามันถ้าเขาลง full match ให้ ก็น่าจะ stream ให้นะเออ stream ให้นะ stream ให้ดูนะ อ่าเว็บไซต์ไมไมคูจู ไมคูจู ดอท ที วี เออไม่ใช่คูตูจู ดอท คอม นะ ไมคูจู ดอท ที วี นะครับผม ไมคูจู ดอท ที วี อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นเทคให้ก็ได้ ไมคูจู ดอท ที วี นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะเทคให้อ่ะ อ่า My นะ คูจู my คูจูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปสะกดเองนะ my คูจู .tv นะไป search ไป search ไอ keyword นี้นะครับผมเดี๋ยวนะเอาเป็นสีนี่ก่อน select เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สีมีไหนวะ ต้องไปเลือกสีตรงไหนวะ mykuju tv ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ่อ ฟอนต์เสือกเป็นสีขาวอีกไอ้บ้าเอ้ยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไปเลือก สีตรงไหนวะ select font เอ่อ เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ไปหา เอ้าไอ้บ้า ไอ้ไอ้ หาเวอร์ชันนี้มันยังไงวะ select font เดี๋ยวนะ mykuju tv เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อเลื่อนลงมาไอ้บ้าเอ้ยแม่ง select color เออนี่สีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินเข้ม เฮ้ยไม่ขึ้นป่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออขึ้นขึ้นสีกัน มันต้องเลื่อน อ่ะ สีน้ำเงิน ปึ๊บอ่า ปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ mykuju tv อ่าครับ มันต้องคุมดำหมดหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ background อันนี้มันบอกว่า background ดีกว่า ฟอนต์ เอ่อ ฟอนต์ อ๋อสีฟอนต์อยู่นี่ไอ้บ้าเอ้ย อ่าอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราลองไป search ไอ้คำนี้นะ ท่านผู้ชม นะ เอาไป search คำนี้นะครับผมว่า จะได้ดู live stream ผ่านเว็บไซต์นี้ได้ไหมอันนี้เป็นของสมาคมนะ mykuju tv เนี่ยเออนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองลองไป search ดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่าเดาผลอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะว่าใครจะเดาถูกเดาผิดนะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณสี่สามหนึ่งห้าวรพงษ์นิยมญาติ